โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธรรมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
อิเมสักกะเรหิยะทารังอโรปิเตอวิปูชยามา
อิเมสังกาเรยันตาระหังอโรปิเตอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตอปิ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตปิ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
อิเมสกาเรทุกตาปนะการะปุเตบริคันหาตัว
อิเมสังกาเรทุกันตาปนะการะปุเตปฏิกาหันตุ
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีฆารตังหิตายาสุขายา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
นมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพะกนะมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะนะมยังพุทธาปิตุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหัง
สัมมาสัม
พุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิโท อนุตตโรบริสธรรมสารติ
สันตาเท
วมนุสานังพุทโธภะคะวาโยหิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพระมกังสัสสมณพระมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสสิกตวาภเว สิโยธัมมังเดเสสิอาทิกรยานังมัชเชกรยานังปริโยสนกรยานังสาทังสัพยัญชนะเกวรปริปุณัง
ปริสุทธัง
พมจริยังปกาเสสิตามังภะคะ
วันตังอภิปุญจยามิตามัง
ภะคะวันตังศิลาสนามิ นมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเส โยโสสวากาโตภะคะวะตาธัมโม สันเดติโกหการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเว เวนโยเหตามังธัมมังอภิปูชยามิตามังธัมมังศิลาสานามา มิ ธรรมยังสังฆาปิตุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โชปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญัก โลกัสสะ ดามังสังฆังอวิโปชยามิธรรมังสังฆังศิล นามามิ ทันธรรมยังรัตนตยปนมคาทายโยเจวะสังเวขบริกิตานาปาทันจาปนามาเส พุทโธสุสุโธ มหานาวโยจันทสุตาปรยานโรจโนโรกัสสะภาภูปกิเลสกาตโก วัน พุทธังอามาทะเรนตังธัมโมปฏิโมวิยตาสสะทุโนโยมะกะปะกะมะตะเพนะวิน วโรกุณโรโยจัตถาธานิปโน วันทามิธัมมังอามา
ตัง
สังโฆสุเกตามยาติเกตาสันติโต โยทิทาสันโตสุขตานุโพธโก โรระปะหิโนอริโย โส วันทามิสังฆังอามาทะเรนตังยิเจวะเมกันตาวิปุ ยกังวาตุตยังวันทยาดาวิสังกตังปุญญังมยายังมะมะสะปุปะทวามาหุนตุเวทัสสะภะวะ ทิยาเยทาตานาคโตโรเกอุปโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกวะสามิโกวะรินิพพาน
นิโกสัมพุ
ทคามิสุขตาปเวทิโตมยันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามาชาติเวดุขาจารา
ปิทุกขม
อนัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปิทุกขา ปิเยสัมปโยโครุโคปิเยวิป โครุโค ยามปิชังนาราปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาสยติทางรูปุ ขันโทเวทนุปทานขันโทสัญญูปทานขันโทสังขารุปทานขันโทวิญญาณุปทาน
ขันโท
เยสังปริยายาทารมโนโสมะกวาเอวังวาหุรังสาวเกวิเนติเอวังภะคะจปนัสสะภะคะวะโตสาว
เกสุอนุ
สาสเนวาหุรังภวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญา
อนิจจ
อาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารา
อนัตตาวิญญาณัง
อนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมานัตตาติเตมยังโอตินามหาชาติยาชรามรเนนาโสเกหิปริ
เทเวหิ
โตเกโทมานะเสอุปยาเสหิโทโกตินังทุกขปเรตา เปวนามิมัสสะเกวารัส กันตสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติเจระปะเรนิพุตังปิตังภะคะวันตังอุริสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาการสมะ ริยังวะปาจิตาตาสมิงภะคะวะติมมะจริยังจรามาภิกุณังสิกขาสสิวะสมาปันนาตังโดพระมจริยังอิมัส
สังเกวารัส
อรุกากันตสะอันตกิริยายาสังวัตโตอันเตอันธรรมยังตังอธิกายเวกนาปะทังปนามาเส ปฏิสังขโยเนโสจีวรังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิคันตายาอุนาสะ
ปฏิคันตายา
ทังสมกัสสวะตาตาปาสิริงสาปาสัมมาสานังปฏิคันตายายาวะเทวะหิริโกเปนะปฏิสาธนาทังปฏิสังขโย ปิณปะทังปฏิเสวามิเนวะทวายานามัทายานามันตนายานาวิภูชนายายาวะเทวะอิมัสสกายะ ยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพมจริยานุขายาเยเตโพรานันจะเวทานังปฏิหังกเมนวันจะเวทนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัสตาจะภาสุวิหารโรจาติปฏิสังขโยนิโสเสนาสนังปฏิ อามิยาวะเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาอุณาสาปฏิฆาตายาทังสมกัสสวะดาดาวะ
สิริงสัม
สัมปัสสนังปฏิฆาตายายาวะเทวะอุตุปาริสยวิโนทนังปฏิสันลนารามาทังปฏิสังขโยนิโสกิรานั
ปัจจย
เปสสะปริงหารังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปนานังวยาวาธิกานังเวท นังปฏิฆาทายา พยาปัชชาปรมัตถยาติหันธมยังปฏิทานคาทายโยพนามาเส ยาเทวตา
สันติ
วิหารวาสิเนโทเปคะเรโพธิคะเรตาอิงดาอิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโภชิตาโสติงคารเนนะวิหาร
มันทะเล
เทราจมัชฌานวคาจะภิกขโว สารามิกากาณปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสาปานาพุทธาภวันตุเตชาราภูชาเยปิจานาสัมภวาสังเสนาจตาทโวอปาริกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสาเพเบ
ทุกขังสังการ
ตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมตาราจปุคาราสังโฆตุสัมมังโควาทายาจาอิตายาจาอาเมรังกตุสัทธัมโมสัพเพ
ปิธรรมจาริโน
โหติสัมปะปุณยามะธัมเมริยภเวทิเตปัสสนาอุตุสัพเพปิปานิโนวนาสาสเนสัมมา เปชันตุงหะเรเทโวปวัสสโต วะทิภาวายสัตนังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจานะจังนิจัง อากางเอวังนเมราชโนปัจจารังคันตุสัพพทา ภาหุงสังหาสมปิเนมินาสาวุธันตังเก กรังอุทิตาโคราชเสรมารังทานันทิธรรมวิธินาจิตวาม
มุนิน
โทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมปิโยจิตาสาภระ
ติง
โหรามปนาลวกมะหมนาทยาคังคัน สุทันดวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย
มัง
ปารานินาราคิเรงขชวรังอติมาทภูตังทาวังกิจากรรมสเนียวสุธา
รุณันตัง
เมตตามบุเสกวิธินายิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย
มัง
ปารานิอุกิตาคากมติหาตสุนารุนันตังนาวันติโยชนะปะทังปุริ
มา
ระวันตังอิทิปิสังฆตมโนจิตวามุนินโทตัน
เต
ชะสามวตุเตชยมังคลานิสัจ
วานาการ
อมุทารังอิวกาปินิยาจิตยายาทุนวจนังชยกายมั
เชสันเตนะโส
มาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชย
มังคลานิสัจจังวิหายมณิสัจกวาทเกตุงวาทาภิ
โร
ปิตมนังอติอานาบุตังปัญญาปฏิปัชริโตจิตวามุนินโทตัน
เต
ชะสามวตุเตชยมังคลานินันโทปนันนบุชคังวิพุทังมหิทิงบุเตนะเทระปุช
เก
นะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตว
วา
มุนินโทตันเตชะสามวตุเตชยมังคลานิทุขาหเทธิภุช
เก
นะสุธาทหาทังพระมังวิสุทธิสุติเมธิภาคา
ปิธานัง
ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสามวตุเตชยมังคลานิเอตาปิ
พุท
ตชยมังคลังอาทคาทายวาชโนทินาทิเนสระ
เตมตัน
เตหิตวานาเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคมาย
ยนะ
โรสปัญโยมหาการุณิโกนาโท หิตายาสาภปานินางปุเรตวาปา
มี
สาภาปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวะเชนะหุตุเตชยมัง ราชยันโตภวทิยามูเลสักยานังนานิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
คะเลอปราชิตปัง
ลังเกสีเสปดวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะโตปโมทติสุ
นา
คาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโทจะสุเยทังพระมจาริสุปัน กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะ กินังมโนกรรมังปเนติเตปะทังกินาปะทังกินานิกตวานรัง ตาเทปะทังกิเนชยาชนะกตาพุทธาเชตวามหารังสวา
หนัง
จรุสัจจาสพังระสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราดโยพุทธังอาทเวสตินา
ยกาสาม
เพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุเนสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัม
โม
ทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหัทเยเมอนุโรโทสาเรปุตโต
จันตัง
กิเนโกนันโยปิติภาคสมิงโมคัลลาโนจวามเกทากิเนสวัตไมหังอาสุงอานันทราหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวา
มโสตะเกเก
สัตโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโรนิสินโนสิริสัมปัน
โน
โสวิโตมุนิปงขวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิ
จัง
ปฏิทาสิกุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารินันทสี
วลี
เทราปัญญาอิเมชาตานราเตติรกามมเสสาสีติมหาเท วิจิตาสินาสาวกาเอเตสิติมหาเถราจิตวันโตชิโนรสาจรันดาสิระเจนะอังคมังเคสุสันนิตารตนังปุระตงอาสิทาคิเนเมนะสุตกังดาจังคังวาจตงอาสิวาเมอังคุริมาระกังขันธโมระปริ จะอาตานาติยสุนกังหากาเสสทนังอาสิเส
สาปากา
ระสันทิตาชินานา นาวรสังชุตาสันตปังการรังกตาวาตปิตาริชัญญาตาภา ชาตุปัตวาเสสาวินายังยันตุอนันตจินเตสสาวสตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญ ชินาปัญจรมาชามิวิหารันตังมเหตเรสัทธาปาเรตุมังสาเพเตมหาปุริ
สาสภา
อิเจวมันโตสุขโตสุราโคชินา
นุภาเวนะจิตุปัน
โวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัน นุภาวะปาริโตจรามิชินาปัญจเรติเมตายภิกขเวเจโตวิโมติ
ยา
อาเสวิตายภาวิตายภาหุริกตายยา
นิ
ตายวัตุกตายอนุจิตายปริจิตายสุสมาราธายเอกาทัสานิสัง ปาติกังขากตเมเอกาทัสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภชตินาปาปกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโน
สานัง
ปิโยโหติเทวตาราคันตินาสาคิวาวิสังวาสัตตังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยา
ติมุข
วันโนวิปัสเสนติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอาปฏิเวชันโตพระมโรกัวปะโกโหติเมตาย
ภิกขเวเจโต
วิโมติยาอาเสวิตายภาวิตายภาหุริกตายยานิกตายวัตุกตายอนุจิตายปริ
จิตา
ยสุสมาราธายอิเมเอกาทัสานิสังสาปฏิกังคาติธรรมโวจะภควาอาตมนาเตภิกขุภควโต
บาสิตัง
อภินันตุนติ อุกาสะ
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 ณ โอกาสบัดนี้
ณ โอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าขอสมาทาน
ข้าพเจ้าขอสมาทาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ที่พระพุทธเจ้า
ที่พระพุทธเจ้า
ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว
ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว
ขอขณิกสมาธิ
ขอขณิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
ในขันธสันดานของข้าพเจ้า
ในขันธสันดานของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้
ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
สามหนและเจ็ดหน
สามหนและเจ็ดหน
100 หนและ 1,000 หน
100 หนและ 1,000 หน
ด้วยความไม่ประมาท
ด้วยความไม่ประมาท
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ